ตามระบบตามระเบียบนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของการให้พี่น้องประชาชนนะครับได้มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็เอาของการท่องเที่ยวภาคของการท่องเที่ยวเข้ามาบวกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งต่างๆที่การแข่งขันรถยนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางฝุ่นทางเรียบหรือว่าโกคาร์ทเนี่ยนะครับที่ได้รับการรับรองจากรยสทเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการท่องเที่ยวได้อย่างเห็นได้ชัดครับ
ครับแล้วฝากถึงเรื่องฟอร์มูล่าวันครับมีความคืบหน้าที่ประเทศไทยเราเสนอตัวเป็นเจ้าภาพตอนนี้คืบหน้ายังไง
คือตอนนี้อยู่ในระหว่างการทำ detail design นะครับ แล้วก็จะมีการเซ็นสัญญา ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยจะพยายามให้ได้ภายในสิ้นปีนี้นะครับ แล้วก็จะเริ่มมีการประชาสัมพันธ์นะครับ แล้วก็ มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับสำคัญที่สุดอย่างที่เรียนให้ทราบครับ จะต้องให้ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะยิ่งพี่น้องประชาชนที่อยู่ใน ละแวกของการ ของสนามเนี่ยนะครับ ให้ได้รับความรู้นะครับให้มากที่สุดแล้วก็ให้ได้เข้าใจถึงมอเตอร์สปอร์ตครับ
ครับฝากเรื่องซีเกมหน่อยครับปลายปีนี้เราจะเป็นเจ้าภาพจัดซีเกมแล้วตอนนี้ความพร้อมนักกีฬาสถานที่งานสื่อถึงประชาสัมพันธ์ต่างๆ
คือจริงๆทุกอย่างตามไทม์ไลน์นะครับ ตามไทม์ไลน์เลย แล้วก็อยู่ในช่วงของการรอ เบิกจ่ายนะครับในเรื่องของตัว เงินที่จะไป จองสถานที่นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่พักอาศัยต่างๆของนักกีฬานะครับ ปัจจุบัน ชัดเจนว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนแล้วว่า entry form by number เข้ามาหมดแล้วนะครับ entry form by name ก็รอจนถึงวันที่ถ้าจำไม่ผิด 15 กันยานะครับ ที่เป็น deadline ของ entry form by name นะครับ แล้วก็เราก็จะรู้แล้วว่านักกีฬาทั้งหมดจะเข้ามาทั้งหมดกี่ท่านนะครับ แล้วก็ทางมนตรีซีเกมเองก็จะมีการประชุมในวันที่ 21 ที่จะถึงนี้นะครับ ผมเองในฐานะประธานจัดการแข่งขันเนี่ย ก็ได้ทำหนังสือถึงมนตรีซีเกมนะครับ ในเรื่องของกัมพูชานะครับ ก็แสดงความห่วงใยโดย ทั้งหมดทั้งปวงก็คือยังชัดเจนนะครับ กีฬากับการเมืองต้องแยกจากกันนะครับ แต่ ในเรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยแล้วเนี่ยเราในฐานะผู้จัดเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นห่วงนะครับ อันนี้เราก็ทำหนังสือถึงมนตรีซีเกมเรียบร้อยแล้วครับ
ครับท่านพอจะแย้มเรื่องพิธีเปิด ได้ไหมครับว่าในพิธีเปิดมีไฮไลท์อะไร
อ๋อ คือจริงๆแล้วก็ อยากที่จะให้เป็น Green ซีเกมนะครับ อย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่วันที่ 7 ธันวาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ว่าเราอยากให้ซีเกมอันนี้เป็นต้นแบบของการรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับ แล้วก็พยายามจะทำให้มันเป็น sustainability ให้มากที่สุดนะครับ สิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะครับอยากที่จะบอกว่าเราจะทำทุกวิถีทางให้การขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าให้พี่น้องประชาชนได้มีส่วนในการเชียร์คนไทยเนี่ยให้มากที่สุดนะครับการวิ่งคบเพลิงต่างๆก็จะมาจากหลายหลายทิศหลายทางเอางี้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็เสียดายครับที่จะต้องกลับมาที่ราชมังคลานะครับเพราะว่าเรื่องของความปลอดภัยเรื่องของอะไรต่างๆก็แต่ว่าก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับส่วน ในเรื่องของ กิมมิคหรือว่าสัญลักษณ์นะครับตัวคบเพลิงตัวเช็คอินนะครับก็ยังอยู่ที่สนามหลวงนะครับพี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะไปถ่ายรูปเช็คอินกับคบเพลิงซีเกมครั้งที่ 33 ก็สามารถไปได้ที่ ท้องสนามหลวงนะครับแต่ส่วนแล้วก็ส่วนของ พารานะครับ เอเชียนพาราเกมซึ่งจะมีขึ้นในปีต้นปีหน้าเนี่ยนะครับตัวคบเพลิงก็จะอยู่ที่ลานยะโมครับ
ท้ายสุดครับวอลเลย์บอลจะจัดวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกจะจัดที่กรุงเทพที่อินดอร์วันศุกร์นี้แหละตอนนี้ความพร้อมอยู่ว่า
ครับ ครับ วันศุกร์นี้จะเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับซึ่ง ทีมชาติของประเทศจีนมาก่อนนะครับแล้วก็ด้วยปีนี้เป็นปี 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนทางการทูตนะครับทางการจีนกับ ในสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันแล้วก็จะจัดแมตช์พิเศษขึ้นมานะครับเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับเพื่อจะให้คนไทยได้ร่วมเชียร์นะครับคนไทยคนจีนก็ปีนี้เป็นปีพิเศษก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ความพร้อมของเจ้าภาพทั้ง4จังหวัดพร้อมมากๆครับไปตรวจมาแล้วแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็พร้อมที่จะให้คนไทยได้เชียร์ทีมไทยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ เชิญครับพี่ครับอ่ะมาใครมาปลดไปเลย ของใครบ้าง